โหก็ของดีขนาดเนี้ยจะไม่บอกต่อได้ยังไง เมาส์ตัวใหม่ของ Logitech ตัวนี้นะเขาก็จะเป็นเมาส์ไร้สายรุ่น MX Master สี่ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Logitech เลย คือดีไซน์มันสวยแล้วมันแบบโคตรเท่ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ สอง แบบเลยนะคะ จะมีแบบบลูทูธแล้วก็แบบ Logi Bolt เป็นเมาส์ที่มีฟังก์ชันการใช้งานมาให้เยอะมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบาสุดๆหืมนี่คือกดแล้วนะ คือแบบเสียงเงียบมาก และสัมผัสการกดก็คือนุ่มมากๆ การใช้งานก็ง่ายๆ เสียบตัวรับเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปได้เลย แล้วก็กดเปิดเมาส์เราก็สามารถทำการเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้เลยนะ ตัวนี้ก็คือสามารถปรับแต่งการใช้งานฟังก์ชันต่างๆมีปุ่มฟังก์ชันให้
ผ่านโปรแกรม Logi Option ได้เลย
custom มาเยอะมาก อย่างเช่นอันนี้เราเลือกได้เลยว่าต้องการตั้งเป็นฟังก์ชันอะไร อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆของรุ่นนี้ก็คือเขามี Action Ring มาให้ สามารถเรียกใช้งาน เอ ไอ ได้แบบรวดเร็ว นี่คือฟังก์ชันที่ตอบโจทย์กับยุคนี้สุดๆ แล้วก็ตัวนี้สามารถสลับใช้งานได้ถึง สาม อุปกรณ์ อีกอย่างเราชอบที่เมาส์ตัวนี้คือสามารถใช้งานได้หลายพื้นผิว พกไปไหนก็ใช้สะดวก เทียบกับรุ่นเก่าตัวใหม่ก็คือเสียงเงียบมาก แล้วก็เขาจะมีพอร์ตชาร์จ Type C มาให้แบบนี้เลย แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหาเมาส์ดีๆไว้สักตัว ตัวนี้ก็คือฟังก์ชันครบเหมาะมือมีไว้ก็คือคุ้มแน่นอน